เห็นอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันออกมาประกาศว่าจะขอเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง และจะสร้างผลงานให้จดจำกันทั้งประเทศ ผมก็ไม่ทราบไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ประชาชนคนไทยปลาบปลื้มใจขนาดไหน แฮปปี้ขนาดไหนกับผลงานของนายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูลคนนี้ แล้วถ้าหากว่าประชาชนไม่ปลื้มไม่พอใจ โอกาสที่จะได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีก ผมว่ามันก็ยากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะขึ้นอยู่ที่พรรคประชาชนด้วยนั่นแหละว่า จะยอมเลือกพรรคประชาชนให้มาเลือกหนูอีกไหม หรือว่าสมเด็จฮุนเซนจะปลื้มไหมกับสิ่งที่รัฐบาลอนุทิน ชาญวีรกูลทำไว้ในครั้งนี้ ถ้าปลื้มก็อาจจะได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง ที่พูดอย่างนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้หรอกนะว่า กัมพูชาหรือว่าเขมรหรือว่าฮุนเซนมีส่วนอิทธิพลในการกำหนดนโยบายหรือว่ากำหนดตัวนายกรัฐมนตรีของไทยปัจจุบันครับ เพราะว่าหากหลายๆ เรื่องหลายๆ อย่างเป็นประโยชน์กับกัมพูชา โอกาสที่อนุทิน ชาญวีรกูลจะได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งก็น่าจะมีสูง แต่ประโยชน์ของคนไทยนั้นก็คงจะเป็นเรื่องรองลงไปครับ ข้อผมพูดไว้ประมาณนี้ ใครค้านใครไม่เห็นด้วยก็แย้งมาได้นะครับ อย่างมีเหตุผลเชิงหลักการก็แล้วกันครับ อย่าใช้อารมณ์มาแย้ง